อันนี้
ทุบเลย
ไอ้ที่จริงเขาให้ตีตรงนี้มันจะแตก โอ้ โอ้แตกหมดเลย
สวัสดีค่ะวันนี้ญาดาจะมารีวิวทุกออมสินค่ะ
สวัสดี โอ้ออมสินเก็บมานานหรือยัง หนูเก็บมานานแล้วเหรอ ใกล้วัน โอ้ใกล้วันเกิดญาดาแล้วใช่ไหมมานั่งทุบออมสินกันดูว่า
เมื่อเกิดวันนานเกินไป
โอ้วันใกล้วันเกิดญาดาแล้ว
มันนานมากเลยหนูอดทนไม่ไหวอ่ะพ่อ
วันนี้ วันนี้เราจะมาทุบออมสินเก็บมานานนะ
พ่อเขาให้
เกือบ 2 ปีแล้วมั้งเนี่ย
พ่อเขาทุบตรงไหนอ่ะ
โอ้หนูได้ตังค์จากไหนนี่ลูกเอามาใส่ออมสินนะลูก
แม่
แม่ใครให้อีก
ปู่
ใครอีก
ย่าพลอย
อ๋อ ปู่กับย่าตากับยายเอาให้ใช่ไหมแล้วเราก็มาเก็บ
พ่อเนี่ย
ใส่ออมสินไว้ ถึงเวลาวันนี้เราจะทุบแล้วมาดูว่าวันนี้จะมีเท่าไหร่เนาะลูกเนาะทุบเลย ทุบเลยทุบอันไหนก่อน
เท่าไหร่
ทุบหมูก่อนก็ได้ลูกหมูน่าจะมีเยอะ
ตัดได้
โอเคโอเค
เรียน
จับตรงนี้เลย
เดี๋ยวได้เหรอ
จับเลยจับเลยเนี่ย
เป็นกระดาษพ่อ
โอ้ตัวนี้มันนี่เลย แต่มันเยอะมากเลยนะดาเนี่ย มันเยอะมากเลยนะเก็บมาหลายปีแล้วเกือบ2 ปีแล้วเนี่ยเหรียญตังเหรียญพ่อ ไปทำงานมาเขาก็เก็บมาให้ใส่ให้นี่ไง โอ้โห จะออกไหมเนี่ยเรา
แป้งแป้ง
อันไหนเหรียญ10เอาใส่ไหน อันนี้แบงค์ใช่ไหมแยกแบงค์แยกเหรียญ เหรียญ10นี่ใช่ไหม โอเค อย่าเล่นอันนั้นสิหนูก็เก็บ อุทิศก็เอาให้ใช่ไหม
ให้คือ
อันนี้เขาเรียกว่าแบงค์พันลูก
ยาดารู้จักแบงค์อะไรอีกลองหาดูสิ
20 100กับ5 บาท
เนี่ยอันนี้ก็แบงค์500
สีม่วง
สีม่วง
สีม่วงโบบราณ
นับเสร็จต้องไปล้างมือด้วยนะเนี่ย รู้ไหม
พ่อไม่ต้องไปล้าง
ค่ะพ่อกำลังค่ะ
พ่อเป็นแป้งหนูหยิบไม่ได้
มันไม่ใช่แป้งลูกมันเป็น ปูน โอ้เริ่มนับขมักเขม้นมากนับเงินเนี่ย
อ้าวให้ลูกเปิดเองสิ
โอ้โหโอ้โหอันนี้ไม่ต้องทุบแล้วใช่ไหม
ใช่เอามาดูซิดาซื้ออะไรมานะระวังนะ
ซื้ออะไรมา
อันนี้คืออะไรมาทำให้ดูสิลูกมันคืออะไรลองอธิบายดูสิ
ออมสินอัตโนมัติ
เอามาข้างหน้านี่สิ อ้าว
อ่ะ
เซฟดังแล้วเซฟดังแล้วประตูไม่ได้ปิดไง
เสร็จแล้วเร็วๆจะปิดแล้วจะปิดแล้ว
อ่ะ
โอเคนี่คืออะไรนะคะ
กระปุกออมสินอัตโนมัติ
โอเค เราต้องทำยังไงลองหยอดยังไงลองดูสิ
มันหยอดยังไง
ว่าใครแบบนี้เหรอ
ค่ะ
แล้วเวลาจะเปิดเอาเงินออกทำไง
กดเลข0
เก็บ กดกี่ตัว
4
ถึงสี่ตัว
โอเค ไป อันนี้ออมสินใหม่ยาดาหลังจากที่ทุบแล้วใช่ไหม เราไม่มีออมสินอะไรแล้วเราจะใช้ตัวนี้เนาะ ไม่ต้องนั่งทุบใช่ไหมลูกหยอด
แต่แม่ว่าแม่ต้องเปลี่ยนรหัสเซฟแล้วมั้งดาเปิดทุกวันน่ะ ดาเปิดทุกวันเลยแม่ต้องเปลี่ยนรหัสเซฟแล้วล่ะ
ลายอะไรเนี่ยลูก
โพนี่
เยอะไหมลูก
เรียกที่เจ็ดอันเดอร์ชอบ ด้านหนักเหมือนกัน
มันก็หนักเหมือนกันนะคะ
โหยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวดาขอตัวไปนับก่อนเนาะ นับไม่เสร็จก่อน
เดนดูล้างมือแล้ว
แต่พ่อนับคร่าวๆได้ประมาณ20,000 กว่าบาทอะ
แม่ชั่วกำลังแพ็ค
เนี่ยแม่ช่อกำลังแพ็คเนี่ย
จะไปแลก
จะเอาไปแลกเนาะแล้วไปฝากธนาคาร
ธนาคาร
ใช่ ประมาณ20,000 กว่า
แม่จ๋าธนาคารมันมีหลายสี
ค่ะ
สีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเขียว
อ๋อค่ะแล้วหนูรู้จักไหมสีฟ้าธนาคารอะไร ธนาคารกรุงไทย
ธนาคาร
สีเขียวธนาคารกสิกรธนาคารธกส
แล้วสีชมพูอ่ะ
ออมสินลูก
ธนาคารออมสินค่ะ ตอนนี้เหลือเหรียญบาทพ่อวิทย์ไม่นับแล้ว
<laughs> พ่อไม่นับแล้วขี้เกียจแล้ว <laughs> พอก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดันใหม่
พักก่อน พอนับคร่าวๆเฉพาะแบงก์กับเหรียญ10เหรียญ5 ก็ประมาณ
เพื่อกลับมาที่บ้านเชียร์เนี่ย
ใช่ประมาณ 22,000 ประมาณนี้แหละลูก โอเค เดี๋ยวดาบจะไปเล่นต่อ เดี๋ยวดาเบื่อแล้ว
เดี๋ยวนี้เราจะไปจ่ายค่าเทอม
งาน เฮ้ย
ค่าประกันชีวิตให้น้องยาดา
โอเค bye bye เพื่อนก่อนลูกมาสวัสดีเพื่อนๆก่อน
มาพูดดีๆสิลูกมานั่งดีๆเลย
ว่าไง
อย่าลืมกดติดตามช่องญาดาด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye bye ขอบคุณทุกการสนับสนุน
คุณทุกคน ค่ะ ที่เอาตังค์ให้ยาดามาใส่ออมสินได้เยอะแยะขนาดนี้นะคะ
ไปเล่นดีกว่า
สวัสดี
เอาไปเล่นดีกว่าบ๊ายบายก่อนสิลูก
ไหนอะ
ยักษ์เอ๋